ให้ดูอีกไม้นะครับ ไป
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
โค้งแบบ นี้เลยนะครับ
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
1 คัน 2 ปลายครับท่านผู้ชมโคตรคุ้ม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
ทำอะไรครับ
เปิดกล่องอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ
เปิดตลอด เปิดบ่อยเกิน ช่วงนี้
โอ้ ท่านผู้ชมเรียกร้องมาก็จัดให้นะครับผม นะเพราะว่าหลายคนหลายสไตล์นะครับต่างคนต่างสไตล์กันนะครับผมบางทีคันตัวที่ถูกสไตล์ผมอาจจะท่านผู้ชมไม่ชอบนะครับ ตัวที่ถูกใจท่านผู้ชมถูกสไตล์ท่านผู้ชมผมอาจจะไม่ชอบนะครับผมก็เลยทำการสั่งมาให้ได้เลือกเยอะๆนะครับผมเผื่อจะเป็นแนวทางที่ท่านผู้ชมจะเข้าถึงนะครับการตกปลาได้มากขึ้นนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับผมก็นะตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับเดี๋ยวจะจัดแจ่มๆให้ครับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันตัวนี้ โคตรคุ้มโคตรดีโคตรเหนียว และโคตร เจ๋งครับผมท่านผู้ชมบอกเลยโคตรแจ๋วโคตรแจ๋วด้วย <laughs> นะครับทำไมถึงแจ๋วเลยครับผมจะมาพูดถึงเรื่องแบบ ท่านผู้ชมเคยไหมครับ การจะซื้อคันเบ็ดสักคันนะครับท่านผู้ชมไม่สามารถตัดสินใจซื้อด้วยเวทคันได้นะครับเพราะว่าทำไมรู้ไหม ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเอาไปใช้อะไรนะครับผมบางทีอยากเล่นปลาช่อนนะครับ ปลาช่อน บางทีอยากเล่นชะโดนะครับ บางทีอยากเล่นกระสูบนะครับหรือว่างานเดินหนอนที่ใช้ปลายไวๆอ่อนๆหน่อยนะครับผมท่านผู้ชมเลือกไม่ได้นะครับบางทีเราอยากได้คันเบ็ดคันเดียวที่ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับมันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมมีคันเบ็ดที่ตอบโจทย์ท่านผู้ชมมานำเสนอให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าคันตัวนี้นะครับเป็นคันที่มี2บุคลิกครับผม มี2 action ครับเพราะว่ามี2ปลายนะครับเขาแถมให้มามีแข็งและก็อ่อนนะครับสามารถเล่นได้ทั้งชะโด แล้วก็ปลาช่อนนะครับแล้วก็เล่น UL เดินหนอนได้ด้วยนะครับผมตัวนี้มีทั้ง bait และ spin นะครับผมบอกให้เลยนะครับซื้อคันเดียวนะ เหมือนซื้อทั้งหมด2คันหรือ3คันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าทำไมรู้ไหมนะครับมันใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นคันนะครับ7ฟุตนะครับเป็นคันที่ ถามว่ายาวไหมก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับผม6ฟุต6ก็ห่างจาก7ฟุตประมาณนี้นะครับผมนะตัวนี้นะครับได้ถึง2ปลายนะครับผมหรือว่านะครับเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับระหว่างตกปลานะครับท่านก็ยังเหลือปลายคันที่ ใช้สามารถนำมาใช้งานได้อีกนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์หรือว่าไม่ต้องไปส่งไปซ่อมอะไรนะครับมีให้2ปลายเลยนะครับผม ยังตะลึงไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดราคานะครับคันที่มีประสิทธิภาพหรือว่าการใช้งานที่ควบคุมแล้วแบบนี้นะครับราคายิ่งตะลึงมากกว่านะครับผมนะ ไม่แพงด้วยในราคาที่หลักร้อยนะครับเข้าถึงง่ายจับต้องง่ายนะครับผม และเรื่องราคานะครับแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับผมได้คัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ดูของตั้งแต่เป็นตัว prototype แล้วนะครับตัวนี้เป็นของนะครับในเครือหมาป่านะครับหรือว่า World Tackle Master นะครับผมตัวนี้เป็นของบริษัท World Tackle Master นะครับได้เป็นผู้นำเข้ามาขายนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น 70M นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นคันของซาก้านะครับผมแต่ว่าข้างหน้าผมอ่านไม่ออกนะครับผมคือเก่านะครับผมร้านผมมันอินดี้นะครับแต่ว่ารู้แค่ว่าคันของซาก้านะครับเป็นของค่ายWorld Tackle นะครับผู้ เป็นของบริษัทของหมาป่า World Tackle นะครับผมได้ นำตัวนี้เข้ามานะครับผมแจ๋วเลยนะครับผมมี ทั้ง spin และก็ bait นะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะผมมีคลิปที่ผมไปทดลองตีกับรอกคูซ่ารอบ8นะครับรอกคูซ่ารอบ8ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอบนี้เข้ามาแค่100ตัวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะท่านผู้ชมหมดแล้วผมไม่รู้ว่าจะมีมาตอนไหนนะครับรอบ8นะครับตีดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวอีกคลิปถัดไปนะครับแต่ว่าจะใช้การตีของคลิปเดียวกันนะโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับราคา690 บาทเท่าเดิมนะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับตัวนี้เข้ามา100ตัวนะแต่ว่าเรานอกเรื่องไปมากแล้วเดี๋ยวมาดูคันตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนื้อคันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับ โคตรแจ๋วนะตัวนี้นะตัวนี้เป็นคันของนะครับคัน bait นะครับผม bait casting นะครับ นี่ท่านผู้ชม ดูแต่เด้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 
โอ
แวว้
ถ้ามีกระดิ่งติ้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 งน่าจะดีเนาะ
แจ๋วไหม เหมือนไลฟ์สดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมนะ ดูอ่ะผมให้ดูตัวนี้ก่อน เป็นไงท่านผู้ชมนะงานโคตรเนียบนะครับท่านผู้ชม งานโคตรเนียบนะครับ ดูนะ ดูนะแจ๋วไหม
โอ้ สีทองสีทองน้ำผึ้งเลยเนาะ
ดู เนื้อแบงค์เป็นสีนะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับผมโคตรเท่นะครับมหาโหดโคตรโก้ จุกรูนะครับตัวนี้นะ นี่เห็นไหมตัวนี้ตัดด้วยนะครับผมเป็นแหวนนะครับอลูมิเนียมดำทองนะครับโคตรโคตรสวยนะครับตัวนี้ตีเป็นคันซากะนะครับมานะแล้วก็ให้ปลายมานะครับสองปลายนะครับมี เวทอ่อนแล้วก็เวทแข็งนะครับเห็นไหมนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะปลายกี่คันนะ
ปลายสองเลยนะครับเห็นไหม
ปลายสองคันเลยเหรอ
เห็นไหมมีอ่อนแล้วก็แข็งนะครับเห็นไหม เวทที่ติดมาด้วยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะท่านผู้ชม ตัวนี้เขาเขียนว่านี่เห็นไหม2 พัทวันนะครับผม7 ฟุตนะครับแล้วก็นะครับ 2.13 m 2 เมตร 13ประมาณนี้นะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับผมเวทคันนะครับ74นะครับผมแล้วก็เวทเหยื่อ75 กรัมผมจะบอกให้นะครับนะสเปคตามนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันประมาณไหนนะครับแต่ว่าผมได้ลองตัว prototype แล้วนะครับว่ามันเป็นคันที่ ครอบคลุมการตกปลาของท่านผู้ชมที่ จะเป็นมือใหม่ก็เล่นได้นะครับจะเป็นมือเก่านะท่านสามารถใช้คันเดียวนะครับเปลี่ยนแค่ปลายคันนะครับเล่นปลาช่อนชะโดแล้วก็หันไปเล่นกระสูบก็ยังได้เลยนะครับหรือว่าใช้ปลายอ่อนไปเคาะหนอนนะครับเดินหนอนนะครับ ก็เป็นคันที่เซนส์ดีมากๆนะครับเพราะว่าน้ำหนักคันเป็นคันที่เบามากนะครับเป็นคันที่เบานะครับแล้วก็ทำแบงค์มาแจ๋วมากเลยนะครับผม <coughs> นะ นี่ครับ เวทอ่อนเขาจะทำเนื้อแบงค์เล็กกว่านิดนึงนะครับผมแต่ว่าความหนาของแบงค์เท่ากันนะครับนี่ตัวนี้จะเป็น ปลายอ่อนนะครับตัวนี้จะเป็นปลายแข็งนะครับจะดูอวบๆกว่ากันนะครับเห็นไหมมันจะอวบกว่ากันหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมจะสวมให้ดู ปลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปลายแข็งนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ตัวนี้เป็นปลายแข็ง
โอ้
ตัวนี้เป็นปลายแข็งครับท่านผู้ชม7 ฟุตตีดีมากนะครับเห็นไหม
ดูความโค้งนั่นสิ
แจ๋วนะครับตัวนี้เป็นปลายอ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปลายอ่อนนะครับ ตีง่ายมากนะครับใส่กับรอกหยดน้ำยิ่ง7 ฟุตแล้วทำระยะนี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับตัวนี้ปลายอ่อนนะครับท่านผู้ชม ผมงอผิดข้างครับตามจริงมันต้องงอทางนี้
<laughs>
<laughs> นะเห็นไหม อย่างนี้เลย เห็นไหมท่านผู้ชม แจ๋วนะครับโคตรแจ๋วเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู งอได้ประมาณนี้เลยนะครับผมนะปลายคันอ่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเคาะให้ดู แอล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  แก้วนะครับผมตัวนี้เป็นคัน7ฟุตนะครับถามว่ายาวไหมก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับอ่ะผมเปิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกราคานะผมบอกเลยว่าคันตัวนี้นะส่งเหยื่อได้ดีมากนะครับ1คันเบานะครับ2คุณภาพไร้กาดเชียวนะครับผม แจ๋วมากนะครับผมเนื้อแบงก์ก็ดูสวยงามนะครับงานก็ เป็นงานแบบโอเคนะครับคัน spinning นะครับท่านสามารถไปเล่นปลาเก็ดได้นะครับเพราะว่ามันเป็นไกด์ขาเดี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไกด์ขาเดี่ยวนะครับนี่เห็นไหมไกด์ขาเดี่ยวแข็งแรงนะครับผมไม่อ่อนแอนะครับตัวนี้นะ นี่เห็นไหมอันนี้โคนคันก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับสามารถเล่นชะโดได้นะครับผมแล้วก็ให้มาทั้ง2ปลายนะครับปลาย weight อ่อนลงมาแล้วก็เป็นปลายที่ weight แข็งนะครับผมตัวนี้ให้มาถึง2ปลายนะครับผม เห็นไหมความอ่อนความแข็งอะไรมันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับพอสวมเข้าไปแล้วนะครับเราสามารถเล่นปลาเก็ดได้นะครับผมบอกเลยเล่นสปิวนะครับตกปลาพวกปลานิลชายข้างฝั่งอะไรนี่ได้เลยนะครับ7ฟุตก็ถือว่า ไม่ได้สั้นแล้วก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับผมซากะคันนี้นะครับเป็นคันที่ควบคุมคันเดียวสามารถเล่นได้เกือบทุกประเภทของการตกปลานะครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับท่านผู้ชม ผมได้ทำการจับคู่กับรอก อย่างวะ คูซ่า Colorful นะครับรอบ8นะผมได้ไปลองตีให้แล้วนะครับผมไม่เป็นอุปสรรคนะครับคันที่7ฟุตนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ พูดให้ฟังนะครับราคานะครับพูดราคาเลยนะครับราคาตัวนี้นะครับ ราคานี้นะครับโคตรคุ้มนะครับท่านผู้ชมเซนส์ดีด้วยใช้งานได้ควบคุมนะครับผมคุณจะถือไปที่ไหนก็ได้นะครับตกอะไรก็ได้นะครับในประเทศไทยใบนี้นะครับผมนะ คุณจะใช้อะไรก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับมีถึง2 action ให้ได้เลือกใช้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ590 บาทนะครับได้ไปนะครับ2ปลายนะครับแล้วก็ซองคันอันนี้ก็เป็นสีเหลืองสวยงามนะครับเป็นทองผ้านะครับผมมีทั้ง bait ทั้ง spin นะครับสั่งกันเข้ามาเลยนะครับสำหรับที่ผมอ่านว่านะครับเป็น made in China นะครับ made in China นะครับคุณไม่ต้องตกใจนะผมบอกเลยสินค้าจีนไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกนะผมจะบอกให้นะ ที่บางคนซีเรียสนะครับที่ว่าเป็นสินค้าจีนหรือเปล่าคุณอย่าลืมนะ iPhone นะ iPhone นะยังผลิตที่จีนนะครับนะ iPhone ไม่ได้ผลิตที่ฝรั่งเศสหรือว่าผลิตจาก US นะครับผมผลิตที่จีนนะครับที่จีนเรานะครับมีทั้งของดีนะแล้วก็มีของที่ไม่ดีก็มีนะครับแต่ว่านะ บริษัทของ World Tackle ได้เลือกเข้ามาขายนะครับแล้วก็ผมได้ลองแล้วก็ถือว่าเป็นคันที่อยู่ในที่ระดับที่ น่าใช้มากๆนะครับผมถึงได้ตัดสินใจเอามาขายนะครับผมสั่งมาไม่ได้น้อยนะ spinning ผมสั่งมา เท่าไหร่วะ50คัน spinning สั่งมา50นะครับแล้วก็ bait สั่งมา100คันนะครับผมถ้าไม่แน่ใจผมไม่สั่งเข้ามานะครับ นะไม่แน่ใจผมไม่สั่งเข้ามานี่ครับมี เยอะครับอยู่ในโกดังก็เข้ามานะครับสำหรับรอกที่ผมใช้ในคลิปนะครับก็เป็นรอกตัวนี้นะครับผม คูซ่า Colorful นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะพูดสเปครอกตัวนี้นะครับมันใช้ตีด้วยกันดีมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจับคู่ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นของ V-Bat นะครับ V-Bat คูซ่า Colorful นะครับใส่กันเข้าไปนะครับ นะแต่ว่า Colorful มันมีหลายตัวนะครับมันมีหลายตัวนะครับ Colorful แต่ว่าผมจับตัวได้ตัวสีฟ้าผมก็เลยเอามาใส่ก่อนนะครับนี่ แต่ว่าในคลิปผมใช้เป็นตัวสีแดงนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหโคตรเด่นอะ
แจ๋วไหมนะ
โคตรสวย
โคตรแจ๋วเลยท่านผู้ชมนี่
โอ้โหจับคู่กันเข้ากันมากเลยเนาะ
คูซ่า Colorful
โอ้โหจับคู่กันเข้ากันมากเลยเนาะ
นี่ คูซ่า Colorful
โอ
นะ
้
ผมจะพูดราคาให้ฟังนะครับ1,280 บาทครับ 1,280 บาทนะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าจะเอาเป็นคู่นี้ก็ 1,280 บาทครับถ้าจะเอาแค่คันก็590 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมนะ เท่านี้จริงๆเท่านี้จริงๆนะครับผม ผมเปิดราคาแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ไปทดลองตีให้ดูนะครับนะครับ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับผมเบอร์โทรนะครับ 0930799213 0930799213 นะครับหรือว่านะครับทางเพจธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดนะครับหรือว่าเพจของน้องชายผมก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเพจไหนตอบช้าก็ทักอีกเพจได้เลยนะครับ อุปกรณ์ออนไลน์ by ธนากรฟิชชิ่งนะครับอุปกรณ์ตกปลาออนไลน์ by ธนากรฟิชชิ่งนะครับผมทักกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าทางYouTube ก็ช่องธนากรฟิชชิ่ง Channel นะครับผมโอเคนะครับผมขอให้นักตกปลาตกปลา happy กันทุกคนนะครับได้ปลามันหมานกันทุกคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับคอยชมคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเอาตัวไหนมาทำ ราคาหรือว่ามารีดประสิทธิภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า จะคุ้มไหมหรือว่ายังไงนะครับผมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลานะครับวันนี้นะผมจะมีคันที่มานำเสนอนะครับผมตัวนี้เป็น ซาก้านะครับ มันอ่านว่าซาก้านะครับผมเป็นของค่ายหมาป่านะครับในเครือหมาป่านะครับของเวอร์แท็กเกิลนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าคันตัวนี้มีความพิเศษนะครับราคาไม่แพงแล้วก็ได้ถึง2ปลายนะครับผมครับซื้อ1คันได้2 action นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองกับ รอกตัวนี้นะครับผมเป็นคูซ่านะครับผมของคูซ่า Colorful นะครับผมเป็นรอบ8นะครับตัวนี้เป็นรอบ8นี่ ตัวนี้เป็นรอบ8นะครับที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับตัวนี้ผมใช้เป็น ปลายแข็งนะครับคันตัวนี้มีขนาดความยาว7ฟุตนะครับผมลองกับเหยื่อยางนะครับผมนี่แล้วก็สาย PE 3นะครับแต่ว่าเป็นถัก4นะมาลองดูยังไม่แกะป้ายเลยครับ เดี๋ยวแกะออกให้ดูนะครับว่า คันราคาหลักร้อยแล้วก็รอกราคาหลักร้อยนะครับมันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับในการส่งเหยื่อนะครับหรือว่าส่งสายได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองตีให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การปรับ ของรอกตัวนี้นะครับผมจะปรับมาอยู่ที่ตัวนี้ปรับมาที่เลข10เลยครับท่านผู้ชมแล้วก็หาคอน spool นิดหน่อยนะครับ หาคอน spool นิดหน่อยนะครับเอาพอมันดิ้นได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะเราลองตี เดี๋ยวให้ดูอีกไม้นะครับ ไป โอ้โหท่านผู้ชมแก้วไหมล่ะท่านผู้ชมแก้วแก้วแก้วใครอยากได้คันรุ่นนี้นะครับคันรุ่นนี้นะครับผมของซาก้านะครับ2 action นะครับ จะเล่นเป็น weight อ่อนก็ได้หรือว่า weight ช่อนชะโดได้นะครับผม จับคู่กับคันคูซ่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดราคาอีกทีนะครับผมเดี๋ยวทำราคาแจ๋วๆให้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับคันตัวนี้นะครับอยู่ที่590 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รอกคูซ่าตัวนี้ตีง่ายๆระบบหน่วงแบบเต็มระบบนะครับ690 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับผมถ้าใครสนใจก็ 0930799213 นะครับหรือว่าทางเพจธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดนะครับผมทักมาได้นะทักได้ทุกวันนะครับผม24 ชั่วโมงทักเข้ามาเลยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับไปแล้ว